สวัสดีครับ วันนี้มีของดีมาฝากกันนะครับ วันนี้จะเป็น Mitsubishi New Lancer ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ ในเล่มลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ ซื้อเงินสดไม่ได้ผ่านการจัดไฟแนนซ์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ รหัสเครื่อง สี่ จี หนึ่ง แปด หนึ่งจุดหก GLX หนึ่งพันหกร้อย cc ครับ ทีเด็ดสุดเลยนะครับ คันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่ง ติดมาให้ด้วยนะครับ ใช้ได้ถึงกลางปีหน้าเลยครับ ประกันชั้นหนึ่งครับ แล้วก็สามารถต่อได้อีกครับ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆ ไม่มีเยิ้มครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำครับ ไม่เคยน้ำท่วมด้วยครับ ภายในยังสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้เสนอขายในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุ้มๆเลยครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด แปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมประกันชั้นหนึ่ง สรุปง่ายๆเลยนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ทางไกลได้สบายครับ แถมประกันชั้นหนึ่งอีกนะครับ กระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงครบ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้ปกติครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ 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 เจ็ด เก้า ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ห้า สอง สอง แปด ครับ อย่าช้านะครับ คันนี้ไม่อยากให้พลาดครับ สำหรับทุกคนเลยนะครับ ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ